بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفتك وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتابه سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่นักเรียนนะครับนักศึกษาที่ได้เข้ามาเรียนทุกคน นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ที่ทำให้เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์ยังไว้ชีวิตให้เราได้มาเจอกันใน มัจลิส สถานที่ที่มีเกียรตินั่นก็คือการ สถานที่ที่มีการเรียนการสอนนั่นเองนะครับ ในส่วนของวิชาชีวประวัตินะครับหนังสือนะซีเราะตุนนบีนะซีเราะตุนนบวีของเราตรงนี้ นะครับก็ได้เดินทางกันมาถึงบทที่18นะครับหน้า18นะ หลังจากความเดิมตอนที่แล้วก็คือหลังจากที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการประกาศศาสนาแบบ นะ ลับๆแล้วเปิดเผยแล้วแล้วก็เฉพาะเครือญาติแล้ว นะครับเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังในบทนี้นั่นเองบทที่18หน้าที่18เปิดเลยนะครับ นะเขาบอกว่ายังไง เขาบอกตะอัสซุบกุรอยชินอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะตะอัสซุบ การตะอัสซุบของกุเรช นะตัวนี้ให้เข้าใจก็คือแปลเป็นไทยนะสวยๆคือการเป็นปฏิปักษ์ นะการเป็นปฏิปักษ์ ต่อท่านนบีนะการเป็นปฏิปักษ์ของชาวกุรอยช์ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับต่อท่านมุฮัมมัดเราเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไอ้พวกนี้มันตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อต้านค้านกันเต็มที่แล้วว่ากันง่ายๆ ตั้งตนเป็นศัตรูเลย นะการเป็นปฏิปักษ์ของชาวกุเรชต่อท่านนบีข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าไงตะบัดดะละฮุบบุกุรอยชิลลินนบีบุกดอน ความรักของชาวกุรอยช์ สำหรับท่านนบีนั้น นะ ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นบุกดอนความโกรธาความ โมโหโกรธาความโกรธ นะความรักของชาวกุรอยช์ที่มีต่อท่านนบีได้เปลี่ยนแปรนะได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นการโกรธเป็นความโกรธความโมโห นะครับหน้ามือเป็นหลังมือเลยหลังจากประกาศศาสนาเนี่ยโอ้โหมูฮัมมัดสมัยก่อนอัลอามีนคนซื่อสัตย์นะ ตอนนี้พูดอะไรก็ไม่รู้จะทำให้พี่น้องชาวกุรอยช์เนี่ยชาวมักกะเนี่ยแตกแยกกันแล้วมาบอกว่าให้เลิกอิบาดะห์ต่อรูปปั้นเจเวตเนี่ยมันยังไงกันเนี่ยประมาณนี้ ยังไงต่อวะกุรบูฮุมละฮูบุอดันและความใกล้ชิดสนิทสนมกับพวกเขาต่อท่านนบี บุอดันก็ได้แปลเปลี่ยนกลายเป็นความห่างเหินความห่างไกล ไม่เอาแล้วไม่สูงสิงไม่รู้จักไม่อะไรกันแล้ว ไม่เอาไม่อยากยุ่งแล้ว วะซิดกุฮูกะซิบันแล้วก็ความ นะสัตย์จริงของท่านนบีความซื่อสัตย์ นะของท่านนบี นะการพูดจริงการสัตย์จริงของท่านนบีนะครับ นะ ที่ชาวกุเรชมองว่าท่านนบีพูดจริงซื่อสัตย์เนี่ยเขาบอกกาซิบันกลายเป็นการโกหกหลอกลวงได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นการโกหกหลอกลวงนบีพูดอะไรครั้นี้กูไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้ว นี่ นะครับ วะอามัลูฮูฮุซุวันและการปฏิบัติ นะการกระทำของท่านนบีท่านนบีจะทำอะไรเนี่ยฮุซุวันก็กลายเป็นการดูถูกเยาะเย้ยเหยียดหยาม อะไรละหมาดอะไรก้มๆเงยๆอะไรดูกลายเป็นแบบนั้นไปเลย มองอะไรเนี่ย ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว มูฮัมมัดทำอะไรของมัน เนี่ยกลายเป็นการดูถูกเหยียดหยามละหมาดเนี่ยเอาขี้มาขว้างเอาขี้มาป้ายเอาอะไรเนี่ยอัลลอฮฺอักบัร นะที่ทำกันเนี่ย ชาวกุรอยช์นี่แปรเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย นะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าซาลิกะและสิ่งดังกล่าวทั้งหมดนะ มันเริ่มต้นตั้งแต่ไหนล่ะมุนดูดะอาฮุมอิลาอิบาดะติลลาห์ มันเริ่มตั้งแต่ท่านนบีได้เรียกร้องพวกเขาอิลาอิบาดะติลลาห์ไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว พอเรียกร้องไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้นแหละอาการออกเลย อาการออกเลยชาวกุรอยช์เพราะมันถูกริดรอนพระเจ้าองค์อื่นล่ะ ซึ่งพระเจ้าปลอมว่ากันง่ายๆนะยังไม่พอวะอาบะอาลิฮะตะฮุม นะครับแล้วก็ตั้งแต่ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรท่านนบีได้ นะตำหนิ พระเจ้าของพวกเขาตำหนิตรงนี้นะท่านนบีไม่ได้ไปด่าอย่างนั้นนะ ไปบอกว่ามันใช่หรือที่รูปปั้นเนี่ยจะช่วยเหลือเราได้จริงๆนะ เหมือนไปชี้ให้เห็นนะ ในกุรอานบอกไว้หลายหลายตอนมากเลย นะครับบอกไว้หลายตอนมากเลย นะในเรื่องตรงนี้นะมันก็ฟังปุ๊บโอ้ยนี่มันด่านี่มันด่าพระเจ้ากูนี่ ท่านนบีบอกว่า นะสมมุติให้ฟังบางช่วงบางตอนแล้วกันเช่นในกุรอานบอกว่า นะดอฟัตตอลิบวัลมัตลูบอ่อนแอแท้ทั้งคนที่นะขอแล้วก็ถูกขอไอ้คนถูกขอก็คือบรรดารูปปั้นนะจะให้อะไรได้ แม้แต่แมงวันตัวเดียวยังสร้างไม่ได้เลย กุรอานยกกระทั่งว่าไงรู้ป่ะแม้แต่สิ่งที่แมงวันน่ะมันอะไรนะแม้แต่สิ่งที่มันเกาะที่ขาแมงวันน่ะที่มาเกาะที่ตัวเขาแล้วแมงวันเอาไปด้วยน่ะ หินน่ะหรือว่าเจเวตน่ะยังเอากลับคืนมาไม่ได้เลย นะคนฟังตรงนั้นบอกว่าโอ้ยนี่มันด่าพระเจ้ากูนี่ ท่านนบีชี้ให้เห็นความจริงเฉยๆนะครับนะตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าเหมือนกับว่านบีตำหนิใช้สำนวนแบบนั้นพวกนั้นว่า ยังไม่พอ วะนะซะบะกุลละมันอาบะดะฮะอิลัดฎอลาลีและได้พาดพิงทุกคนที่อิบาดะห์ต่อรูปปั้นเจเวตเนี่ย อิลัดฎอลาลอิลัดฎอลาล นะ ว่าเป็นผู้ที่หลงผิด ได้พาดพิงทุกๆคน ที่อิบาดะห์ต่อรูปปั้นเจเวตเป็นผู้ที่หลงผิดก็คือนบีบอกว่าเหล่านั้นนะไม่ใช่พระเจ้าอันแท้จริงที่แท้จริงคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวถ้ามีหลายๆองค์ยังช่วยอะไรเราไม่ได้เลย นะแล้วจะมีทำไมหลายองค์เนี่ย แล้วคิดด้วยมันเต็กเนี่ยในสติปัญญาเนี่ยนะตรรกศาสตร์เนี่ยถ้ามีหลายคนร่วมกันทำน่ะ แต่ละคนน่ะเจ๋งจริงไหมล่ะ คำตอบมันก็ออกมาเพราะต้องช่วยกันทำก็คือไม่เจ๋งทำคนเดียวไม่ได้ แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเดียวองค์เดียว นะไม่ใช่คนองค์เดียวทำได้ทุกอย่างนั่นแหละคือพระเจ้าที่แท้จริงต้องเป็นอย่างนั้นและนั่นคืออัลลอฮ์ นะ พอเวลาท่านนบีเรียกร้องอย่างนี้ปุ๊บก็โอ้อาการก็ออกกันใหญ่เลยนะครับข้อที่3เขาบอกวะลกัดซารูอิลาอัมมิฮีนะซารูคือมาชา เขาบอกว่าและชาวกุรอยช์แท้จริงชาวกุรอยช์ก็ได้เดินทางไปหาอัมมิฮีคืออบูตอลิบลุงของท่านนบี ชาวกุรอยช์ก็ได้พากันไปหาลุงของท่านนบีคืออบูตอลิบเนี่ย นะ วะตอลบูมินฮูและขอร้องเรียกร้องจากอบูตอลิบนะขอร้องอบูตอลิบมินฮูนะ อายยัมนะอัรรอซูลาให้ห้ามปรามรอซูลหน่อยให้ห้ามปรามนบีหน่อย นะห้ามหลานนิดนึงห้ามหลานนิดนึงอย่าให้มาพูดจาอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย อันซับบิอาลิฮะติฮิมจากการที่ไปว่าร้ายนะด่าทอ นะพระเจ้าทั้งหลายของพวกเขา พระเจ้าทั้งหลายก็คือรูปปั้นทั้งหลายอย่าไปว่ารูปปั้นทั้งหลายไม่ได้นั่นเป็นพระเจ้าเรา ว่าตรงนี้ก็บอกไปแล้วในตอนต้นเมื่อกี้คือไม่ได้ว่าไปด่าไอ้ รูปปั้นไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นะ ตัวนั้นตัวนี้ไม่ใช่ ไปชี้แจงว่าใช่หรือที่จะอิบาดะห์ต่อสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงนะ ลองนึกให้ดีสิเขาช่วยอะไรเราได้หรือเปล่าล่ะเรายังต้องมนุษย์ยังต้องเป็นคนสร้างและจะเป็นพระเจ้ามนุษย์ได้ยังไง เนี่ย เราก็หาว่าด่าแล้วแล้วก็อะไรอีกวะตัดลีลิอาบาอิฮิมแล้วก็กล่าวหาว่าอะไร นะบรรพบุรุษของพวกเรานะเป็นผู้หลงผิด นะกล่าวหาว่าอะไรบรรพบุรุษของเรานะเป็นผู้หลงผิด นะครับ นี่พวกมันมาฟ้องมันมาบอกอบูตอเลบว่าอย่างนี้ นะนักเรียนดูในวงเล็บเห็นป่ะในวงเล็บ เขาบอกว่าไงแท้ที่จริงแล้วนะ ลัมยุดลิลอาบาอะฮุมรอซูลุลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าบรรพบุรุษของพวกเขาน่ะหลงผิด รอซูลุลลอฮ์ไม่ได้บอกอย่างนั้น นะ วายาซิฟฮุมตัวนี้คือวะลัมยาซิฟฮุมต่อไปตรงนู้นและรอซูลุลลอฮ์ก็ไม่ได้ให้คุณลักษณะพวกเขา บิอาดามิลอักลีว่าไม่มีปัญญา วัลฮิดายะตี นะและไม่ได้รับทางนำ ไม่มีปัญญาไม่ได้รับทางนำไม่ได้รับฮิดายะห์ อิลลาเว้นแต่ ท่านนบียังไม่ไปว่าเลยนะ เว้นแต่บะดะอันตะมัสซะกูบิฮุจญะติตักลีดิฮิม เว้นแต่หลังจากที่อันตะมัสซะกูพวกเขาน่ะไปยึดเอา บิฮุจญะติตักลีดิฮิม ความเชื่อของพวกเขามาเป็นหลักฐาน ไปยึดเอาความเชื่อมาเป็นหลักฐานนั่นแหละ ถึงเพิ่งจะโดน ก็แปลว่าเมื่อสัจธรรมเข้ามาและยังบอกว่าของเดิมถูกของเดิมถูกไอ้อย่างนี้แหละเพิ่งจะโดนว่าอ้าวหลงผิดนี่หว่า เพราะตอนแรกมันไม่มีของถูกมาให้รู้ เขาเรียกว่าอะห์ลุลฟัตเราะห์ นะช่วงเวลาที่ปราศจากนบีระหว่างนบีอีซากับนบีมุฮัมมัดมันจะมีช่วงเวลาอยู่ที่ปราศจากนบีนะครับ นะเขาเทียบกับคนที่นะสารของอัลลอฮ์ไปไม่ถึงอิสลามไปไม่ถึงก็ถูกอภัยไม่เอาโทษ วันกิยามะห์ก็ว่ากันไปมีหลายรายงานบ้างก็ว่าอัลลอฮ์จะฟื้นขึ้นมาใหม่ นะแล้วก็ให้ทดสอบด้วยการเดินไปในไฟ ถ้าหากว่าไปก็แปลว่าตออัตต่ออัลลอฮ์ก็ให้เข้าสวรรค์ถ้าหากว่าไม่ไปก็แปลว่าดื้อดึงก็ลงนรกก็ว่ากันไปบางคนก็อยู่ที่อัลลอฮ์ตัดสินครูว่าทัศนะเนี่ยดีสุดอัลลอฮ์ตัดสิน นะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่ารอดพ้นเพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขในการนะได้รับอิสลามคือไม่มีการตับลีกไปถึงเขา นะครับ นะก็ว่ากันไปไม่เป็นไรอัลลอฮ์ตัดสินอยู่แล้วเราไม่ไปตัดสินเรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าไงไม่ได้ว่าอะไรหลงผิดไม่ได้ว่าไม่มีปัญญาหรอกเว้นแต่หลังจากสัจธรรมมาแล้วยังไม่เอาปฏิเสธไปตามของเดิมไอ้นี่แหละเพิ่งจะโดน ใช่ป่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าไงบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบรรทัดต่อมานะ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ และเมื่อถูกกล่าวกับพวกนั้นว่า นะเมื่อถูกกล่าวกับพวกเขาว่า อิตตะบิอูไอตะมัสสกู สู่เจ้าทั้งหลายจงตาม นะมีคนกล่าวกับพวกเขาว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงตาม มาอันซะลัลลอฮุสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมา ตรงนี้คือกุรอานใช่ไหมล่ะนบีใช่ไหมล่ะกุรอานใช่ไหมล่ะ นะจงตามสิ่งที่อัลลอฮฺได้ประทานลงมากอลูพวกนั้นก็กล่าวว่า นะไอฮุมอันแรกนะอิซากีละฮุมกล่าวกับพวกเขาตรงนี้นะก็คือพวกมุชริกีนนะพวกปฏิเสธศรัทธานะ ให้ตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานมาสิ กอลูพวกเขาก็กล่าวว่าอะไรลานัตตะบัลนัตขอโทษ กอลูพวกเขาก็กล่าวตรงนี้มันเหมือนมีคำที่มาก่อนพวกเขาบอกว่าอะไรลานัตตะบิอุมาอันซะลัลลอฮ์ในตัฟซีรว่างั้น เราจะไม่ตามสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานหรอก เราจะไม่ตามสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาหรอก บัลแต่ทว่า นัตตะบิอูเราจะตามมาอัลไฟนายะนีมาวะญัดนา สิ่งที่เราได้พบมา อะลัยฮิ มาบนสิ่งนั้นน่ะอาบาอานา สิ่งที่เราได้พบมาจากอาบะก็คือบรรพบุรุษของเรา นะยะนีอัสลาฟินากะบาอิรินามินอิบาดะติลอัสนาม วะตะฮรีมิตฏอยยิบาตวะนะฮวิซาลิกมินัลอะกาอิดอัลรอซิอัซซาอิฟะ นะวัลมะซาฮิบอัลฟาซิดะ มันบอกว่าไงมุชริกีนบอกว่าไง นะเราไม่ตามหรอกสิ่งที่อัลเลาะห์ประทานนะแต่เราจะตามสิ่งที่เราได้พบมาจากบรรพบุรุษของเราไม่ว่าจะเป็นการอิบาดะห์ต่อบรรดารูปปั้นเจวิตไม่ว่าจะเป็นนะไอ อะกอเอตอะไรนะ ความเชื่อที่มันนั้นหลงผิด หรือว่าบรรดามัซาฮิบที่มันฟาซิดะห์ที่มันเสียหายความคิดความเชื่อที่มันไม่ถูกต้องว่ากันง่ายๆนะจะตามอย่างเงี้ยทำไม เราจะเอาอย่างนี้เราไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยน อาวะเลาอายะมาอาวะเลากานะอาบาอูฮุมอัลลอฮ์ได้กล่าวต่อว่าไงอาวะเลากานะอาบาอูฮุมนะอิสติฟฮามอินการี นะวาวเนี่ยอาลิฟอิสติฟฮามอินการีวาวาวุลฮาล นะครับหรือว่าอิสตินาบก็ได้ นะความหมายก็คือเหมือนว่าจะตามเหรอ แล้วพวกเจ้าเนี่ยจะตามเหรอเนี่ยจะตามเหรอ จะตามอะไร นะอาวะลากานะอาบาอูฮุม นะครับ ความหมายคือว่าอินกานะอาบาอูฮุมอัลลซียะตบิอูนะฮุม พวกเจ้าจะตามเหรอหากว่าบรรดาบรรพบุรุษของพวกเขาเหล่านั้นนะ หากว่าบรรดาบรรพบุรุษของพวกเขาน่ะ ลายะกีลูนะชัยอัน นะ ลายะกินก็คือคิดไม่ได้ตรงเนี้ยจริงๆในกุรอานบอกว่าไงตัฟซีรบอกว่าไงลายะลามูนะชัยอัน ลายะกิลูนะชัยอันอะลายะลามูนะชัยอันมินอัมริดดีน วะอิบาดะติฮี วะอะกออิดีฮีวะอิบาดะติฮี นะ เจ้าจะตามบรรพบุรุษของพวกเจ้าเหรอนะ ลายะกิลูนะชัยอันถ้าหากพวกเขาน่ะไม่รู้เรื่องราวของศาสนาเลยและการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เลยยังจะตามอีกหรือ สักสิ่งเดียวชัยอันสักสิ่งเดียว วะลายะฮตะดูนและไม่ได้รับฮิดายะห์ไม่ได้รับทางนำที่ถูกต้องเนี่ยยังจะตามอีกเหรอ นี่เป็นอิสติฟฮามิงการี ปฏิเสธ แบบว่าอิงการ อะไรนะเป็นคำถามแบบอิงการปฏิเสธให้ยอมรับ เช่นอะไรฉันไม่ใช่ครูเธอเหรอฉันเนี่ยไม่ใช่ครูพวกเธอไง คำตอบมันอยู่ในคำถามแล้วว่าใช่จ้ะใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ นี่กุรอานพูดอย่างนี้ นะ กุรอานพูดอย่างนี้ ข้อที่สี่ ฟะรัดดะฮุมรัดดันญะมีลาอบูตอเลบก็ได้ตอบ นะได้โต้ตอบกับพวกนั้น นะครับกับชาวกุรอยช์รัดดันญะมีลาเป็นการโต้ตอบแบบสวยงามโต้ตอบแบบนาง อ่อนโยนงดงามไม่ได้กระโชกโฮกฮากไม่ได้ด่าไม่ได้ตะเพิดตอบอย่างดีนิ่มนวลว่างั้นเถอะ นะ แล้วก็อะไรวะรอซูลุมุสตะมิรุนฟีนัชริดดีนและรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังคงมุสตะมิรุนยังคงดำเนินต่อไป ดำเนินอะไรต่อไปฟีนัชริดดีนในการเผยแผ่ศาสนาก็ไม่ได้หยุดก็เผยแผ่ศาสนาต่อพวกมันจะว่านบีด่านบีอะไรนบีก็ไม่สนก็เผยแผ่ต่อเพราะนบีไม่ได้นะใช้สำนวนโวหารแบบนั้นมันเข้าใจไปเองว่าไปด่าถ้านบีชี้แจงให้เข้าใจ วะอิอลาอิกะลิมะติลฮักกีและก็ทำให้นะกะลิมะติลฮักนะสูงส่ง นะครับ นะทำให้กะลิมะติลฮักคือกะลิมะชะฮาดะห์นั่นแหละใช่ไหมล่ะ กะลิมะที่บ่งบอกถึงสัจธรรมนะทำให้มันสูงส่งคือการดะวะห์ไปยังอัลลอฮ์การชะฮาดะห์ทั้งสอง ตรงนี้เอง นะครับ อิอลาคือทำให้สูงส่งนะครับ นะ โอเค นะครับอ้าวดูคำถามนะหมดเวลาดูคำถามอัสอิละนะครับตรงไหนไม่ทันย้อนฟังนะจดให้ดี นะครับเอาอัสอิละก่อนฮัลซาดัตมะฮับบะตุกุรอยชิลลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบะอ์ดะบิอซะติฮิหรือว่าบะอ์ดะบะซะติฮิ นะความรักของชาวกุเรชที่มีต่อท่านนบี ได้เพิ่มขึ้นหลังจากที่ท่านนบีถูกแต่งตั้งเป็นศาสนทูตหรือไม่ เพิ่มไหม คำตอบคืออะไร ไม่ <laughs> เป็นปฏิปักษ์เลยตรงกันข้ามเลยใช่ป่ะ ข้อที่สองบอกมาตามุนดูมาตาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ไอการเป็นปฏิปักษ์เนี่ย ก็ดูข้างบนข้อ2ข้างบนเขาบอกอะไรตั้งแต่ท่านนบีดะอาฮุมอิลาอิบาดะติลลาห์เรียกร้องสู่อัลลอฮ์อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เดียววะอาบะอาลียตะฮุมตำหนิพระเจ้าของพวกบรรดาพระเจ้าของพวกเขาวะนะซะบะกุลละมันอาบะดะฮะอิลัดดอลานแล้วก็พาดพิงทุกๆคนที่อิบาดะห์ต่อบรรดารูปปั้นเจวิตนะเป็นผู้หลงผิด ไอ้มันก็ไม่ชอบแหละต่อมาข้อ3บรรทัดสุดท้ายนี่จะมี2ข้อนะครับ3กับ4ดูที่ question mark คำถามแรกบอกฮัลตอลาบูมินอัมฮิอัยยัมนาฮูชาวกุเรชได้เรียกร้องลุงท่านนบีให้ยับยั้งท่านนบีหรือไม่ เรียกร้องไหม คำตอบคือเรียกร้อง บิมาซาอาจาบะฮุมนะละแล้วก็ท่าน นะอบูตอเลบลุงท่านนบีน่ะได้ตอบรับได้ตอบกลับกับพวกเขาว่ายังไง ตอบไปว่าไง นะก็อยู่ข้อ4เมื่อกี้แหละก็รอดดะฮุมรอดดันจามีลาตอบไปด้วยกับคำพูดที่ นะดีๆคำพูดที่สวยงามอ่อนโยน นะครับก็ไม่ได้ห้ามหลานอะไร ก็ปล่อยให้หลานทำไปเพราะหลานรักแล้วก็ตอบพวกนั้นไปด้วยดีไม่ได้กระโชกโฮกฮากอะไรนะครับ เอาละพอนะครับบทต่อมาก็จะมาพูดถึงการที่ชาวกุเรชนี่มาครั้งแรกนะ บทต่อไปจะพูดถึงการที่ชาวกุเรชมาหาเป็นครั้งที่สอง นะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม นะ